เพื่อนคู่ใจนะครับ คู่ทุกข์คู่ยาก นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เมื่อวานก็ขี่ดีๆนะ แต่ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ แต่ที่แน่ๆเครื่องหลวมแล้วนะครับ ต้องคว้านใหม่นะครับอย่างน้อยต้องคว้านใหม่ แต่ถ้าน้ำมันเครื่อง ใหม่ถ้าขี่ไปสัก ประมาณ10วันเนี่ย การสตาร์ทจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าใหม่ๆนะครับ จะมีปัญหานะครับ หัวเทียนนะครับ ก็ไปซื้อหัวเทียนมาใหม่นะครับ ต้องลุ้นแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช่างใหญ่เขาบอกว่าถ้าเครื่องหลวมรุ่นนี้มันจะกินหัวเทียนนะ เวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เนี่ยเมื่อวานก็ไปเผลอตั้งเป็นขาเดี่ยวนะครับตะแคง ก็ขี่ไปดีๆมันก็ไปปกตินะครับ แต่ว่าควันมันจะขาวหน่อยหนึ่งถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ประมาณ10วันนะ ควันมันก็จะหายแล้วเครื่อง ก็จะสตาร์ทง่าย หัวเทียนก็จะ แห้งอันนี้หัวเทียนเปียกเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไป ถ่ายคลิปทำคลิป พอมืดเอาสตาร์ทไม่ติดจะกลับบ้าน ก็ยังดีมี เพื่อนๆอสม เนี่ย ขับรถนำทางส่องไฟมาให้นะครับ นี่ถอดหมดแล้วครับ ถอดกะจะ มัน ถอดมาเช็คนะครับไอ้นี่กล่องไฟนะครับกล่องไฟนี่ก็ เปลี่ยนมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ กล่องไฟ นะครับ นี่อันเก่านะครับอันเก่า อันที่ว่าติดตัว รถมาตั้งแต่ซื้อมานะครับ อันใหม่ประมาณ 3-4 เดือนนะ ก็ลองมาลุ้นนะครับลองมาลุ้นดูนะครับ ไม่เคยเป็นช่างนะ ช่างอยู่ในหมู่บ้านก็ หมดอายุคือ ล้มหายตายจากไปหมดแล้วนะครับ ขนาดเติมลมยัง ต้องไปหายืมสูบมือเพื่อนบ้านเติมนะมีร้านช่างนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละครับช่างรุ่นเก่าๆเขาก็ ไปกันหมดแล้วนะครับก็ไม่มีใครสานต่อก็เลยต้อง เป็นช่างจำเป็นนะถ้ามัน พอได้ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าใส่หัวเทียนใหม่ไม่ติดก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้แน่นอนนะ เพราะมันไปจ่ายไฟ รุ่นนี้ก็แปลกนะครับ ถ้าหัวเทียนมันดำมันจะไม่ดีแล้วไฟจะไม่ออกหัว นะครับ ใส่ยังไงก็ไม่ออก แต่พอใส่หัวใหม่มันก็ปึ๊กได้เลยนะ แต่ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าจะสตาร์ทติดเปล่านะครับ ก็ขี่มาดีๆทุกวันนี่แหละนะครับ มันยังคงไม่เข้าที่เนาะถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องก็ต้องถ่ายเองนะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไปร้านช่างเดี๋ยวนี้ช่างไปกันหมดแล้วไม่มีแล้วในหมู่บ้าน